ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนดึกๆ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์อีกแล้ว แต่ว่าจะมากิน ดีท็อกโชว์ มาอัดคลิปกินดีท็อกโชว์ค่ะ อันนั้นไม่ได้หายไปไหนนะ อันนั้นไม่ได้หายไปไหน วันนี้จัดห้อง วันนี้จัดห้อง เพิ่งถึงบ้าน วาย ดีท็อกตัวนี้นะคะ ดีท็อกกีวิต้ารสส้ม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  อร่อยมาก อร่อยที่หนึ่งเลย เอาจริง เทนะ เทแล้วไม่ได้ไลฟ์เลย ไม่ได้ไลฟ์เลย วันนี้ ขอเป็นพรุ่งนี้นะคะ ขอเป็นพรุ่งนี้นะ ขอเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวมาไลฟ์ เดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันนะคะ หายไปสองวันเลย เมื่อวานกับวันนี้ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะคะ ไม่ได้ไลฟ์ แต่ไม่ลืม แต่ไม่ลืม แต่ไม่ลืมจะมาโฆษณา ดีท็อกกีวิต้า กินก่อนนอน ตื่นมาพุงยุบ พรุ่งนี้รู้เรื่อง พุงยุบแน่นอนค่ะ หน้าท้องเป็นลาบ <laughs> อร่อย ดีท็อกกีวิต้าช่วยชะล้างลำไส้นะคะ ลำไส้ที่แบบว่าเราไม่ขี้เราไม่อืดเรากินไปแล้วแบบเราแบบท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เราสามารถกินได้ ซองหนึ่งเห็นผลรู้เรื่องเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ดีท็อกกีวิต้า